เรียนผู้อำนวยการ สำนักวิจัยและพัฒนา รองศาสตราจารย์ดร.พีระพงศ์ศรีชนะ ท่านประธานสมาพันธ์กรรมการอิสลามประจำจังหวัด15จังหวัดภาคใต้ท่านกริยากิจจารักษ์ ท่านประธาน กรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการท่านอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์ ท่านประธานและก็กรรมการอิสลามประจำจังหวัด และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ แล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ กับผมในนามผู้อำนวยการสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ได้กรุณาให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานในการเปิดประชุม ของสมาพันธ์กรรมการอิสลามประจำจังหวัด15จังหวัดภาคใต้ในวันนี้ เราจะเห็นได้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นการขับเคลื่อนที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับว่าในปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์ เล็กและการบริการที่ฮาลาล นะครับได้รับความสนใจนะในการดำเนิน ทำให้เกิดธุรกิจการค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ มุสลิมในโลกณวันนี้ นะฮะเรามีประมาณ 2,000 ล้านคน นะครับและก็บอกว่าในปี 63 เนี่ยจะถึงประมาณ 2,200 ล้านคน นะครับและอยู่ใน 150 ประเทศทั่วโลกนะครับ สำหรับประเทศไทยที่มีประชากรมุสลิม ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ ถึงประมาณร้อยละซึ่งในภาคใต้เราเนี่ยมีถึงร้อยละ 40% เนี่ยร้อยละ 40มีผู้ประกอบการที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหาร การบริการมากกว่า 400 รายเนี่ยนะครับ จัดว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพนะครับในภาคใต้เนี่ยในการพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาล และก็การบริการฮาลาลด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับก็คือในการขับเคลื่อน อุตสาหกรรมฮาลาลก็คือคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดของทุกจังหวัดในประเทศไทย นะฮะ ซึ่งจะต้องมีความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนา และยังมีความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ มาประกอบนะครับ เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อการพัฒนาในเรื่องของการบริการฮาลาล ให้เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาคมโลกในปัจจุบันนะครับบทบาทของเรานั้นมีความสำคัญอย่างมาก ในนามสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติ นะครับที่สมาพันธ์กรรมการอิสลามประจำจังหวัด15จังหวัดภาคใต้ เล็งเห็นว่าสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นหน่วยงานที่จะสามารถ สนับสนุน ในการดำเนินงานของ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั้ง15จังหวัด โดยมีการลงนามในบันทึกความข้อตกลงระหว่างสมาพันธ์และก็มหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2557 แล้วนั้น การประชุมความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และสมาพันธ์กรรมการอิสลามประจำจังหวัด 15 จังหวัด ภาคใต้ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาอาหาร ผลิตภัณฑ์และการบริการฮาลาล ภายใต้ข้อบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงาน ให้สอดคล้อง กับกิจกรรมและ เป้าหมายของการดำเนินงานของทั้งสองฝ่ายด้วย หรืออีกในหนึ่ง เพื่อเสริมความเข้มแข็งทั้งในการให้ความรู้ การส่งเสริมผู้ประกอบการ และคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับอาหารสินค้า การบริการต่างๆที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม ซึ่งในปัจจุบันเรายังมีกิจกรรมที่สำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะนำสู่การปฏิบัตินะครับในเรื่องของการส่งเสริมกองทุนซะกาตของแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ ผมคิดว่าบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมจึงขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานและได้ให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย จะขอบคุณยิ่งขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสมาพันธ์กรรมการอิสลามประจำจังหวัด 15 จังหวัดภาคใต้ คุณกริยากิจจารักษ์ ท่านผู้อำนวยการสถาบันฮาลาล ท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการคุณไพศาลพรหมยงค์ ท่านประธานและกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคใต้ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิด ในการประชุมสัมมนาการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาอาหารผลิตภัณฑ์ และการบริการฮาลาล ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสมาพันธ์กรรมการอิสลามประจำจังหวัด 15 จังหวัดภาคใต้และสถาบันฮาลาล ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะเห็นได้ว่าอาหารสินค้าและก็บริการที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม เป็นสิ่งเดียวที่ผู้บริโภคที่เป็นมุสลิมสามารถใช้บริโภคอุปโภคได้นะครับดังที่ผู้อำนวยการสถาบันฮาลาล พูดถึงประชากรของโลกนี้ที่ จำเป็นต้องใช้สินค้าและบริการที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม มีความต้องการที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการส่งเสริมด้านการให้ความรู้ในการผลิตอาหารฮาลาล และบริการแก่บุคคลทั่วไปและการรับรองฮาลาลเป็นสิ่งที่สำคัญต่อพี่น้องมุสลิมและเป็นหน้าที่ของกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ในนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งเป็นองค์กรด้านการศึกษาต้องขอบคุณสมาพันธ์กรรมการอิสลามประจำจังหวัด 15 จังหวัดภาคใต้ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่จะช่วยสนับสนุนการดำเนินการของกรรมการ อิสลามประจำจังหวัดทั้ง 15 จังหวัดโดยมีการลงนามในบันทึกข้อตกลงระหว่างสมาพันธ์กรรมการอิสลามและมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 แล้วนั้น การประชุมสัมมนาการสร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กับสมาพันธ์กรรมการอิสลามประจำจังหวัด 15 จังหวัดภาคใต้ในวันนี้ก็ถือเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความร่วมมือสร้างแผนการดำเนินงานในการพัฒนา อาหารผลิตภัณฑ์และก็บริการฮาลาลภายใต้บันทึกข้อตกลงของสองหน่วยงานให้สอดคล้องกับกิจกรรมและก็เป้าหมายการดำเนินการของทั้งสองฝ่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งทั้งในการให้ความรู้การส่งเสริมผู้ประกอบการและการคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับอาหารสินค้าและก็บริการที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม ขอขอบคุณและชื่นชมสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และสมาพันธ์ที่ได้จัดประชุมสัมมนาวิชาการด้านฮาลาลในครั้งนี้ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขออวยพรให้ท่านวิทยากรท่านประธานกรรมการอิสลามผู้เข้าร่วมอบรมตลอดจนเจ้าหน้าที่ของสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปและขอเปิดงานประชุมสัมมนาการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาอาหารผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสมาพันธ์กรรมการอิสลามประจำจังหวัด 15 จังหวัดภาคใต้และสถาบันฮาลาลณ บัดนี้ขอบคุณครับ